ถ้าเงินในกระเป๋าคุณอยู่นิ่ง แปลว่ามันกำลังด้อยค่าลงทุกวัน เงินเฟ้อไม่ได้ฆ่าความฝันของเราในทันที แต่มันค่อยๆ ขโมยโอกาสที่เราจะมีอิสระในชีวิต หลายคนยังคิดว่าการลงทุนคือเรื่องของคนรวย หรือคนมีเวลาศึกษา แต่ในความจริง การไม่ลงทุนเลยต่างหากคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตการเงิน อย่ามองการลงทุนเป็นทางเลือก แต่มันคือทางรอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด ตอนรู้งี้สบายไปนานแล้ว เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ เรื่องการเงินและการลงทุนแบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือ 4 คำถาม อย่ามองการลงทุนเป็นทางเลือก แต่มันคือทางรอด คำถามที่ 1 ทำไมเรายังกลัวลงทุน ทั้งที่รู้ว่ามันสำคัญ หลายคนบอกว่าอยากเริ่มลงทุน แต่พอถึงเวลาจริง กลับลังเล กลัวขาดทุน กลัวเงินหาย หรือรู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ลงทุน เงินก็ไม่โต งานวิจัยจาก Morningstar 2022 พบว่าอารมณ์กลัวการสูญเสีย loss aversion ส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเงิน มากกว่าความรู้ทางการเงินถึง 2 เท่า นั่นหมายความว่า แม้เราจะรู้หลักการดีแค่ไหน แต่สมองเราจะเลือกความปลอดภัยชั่วคราว มากกว่าความมั่นคงระยะยาวมากกว่า ตัวอย่างชัดๆ คือคนที่เก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ย 0.25% ขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 3% แปลว่าความมั่นคงของเขากำลังหายไปโดยไม่รู้ตัว ปีละกว่า 2.75% คำถามที่ 2 ถ้าเราไม่ลงทุนเลย อีก 20 ปีข้างหน้าเราจะอยู่ยังไง ลองจินตนาการว่าคุณอายุ 25 ปีตอนนี้ คุณตั้งใจเกษียณตอน 60 แปลว่าคุณมีเวลาอีก 35 ปีในการเตรียมตัว แต่รายงานจาก World Economic Forum พบว่าคนยุคนี้มีอายุยืนขึ้นเฉลี่ย 85 ปี หมายความว่าคุณต้องมีเงินหลังเกษียณสำหรับอีกเกือบ 25 ปี โดยไม่มีรายได้ประจำ แล้วถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน หรือฝากเงินเฉยๆ โดยไม่ลงทุนเลย เมื่อถึงเวลานั้น เงินที่มีอาจไม่พอแม้แต่ค่าครองชีพพื้นฐาน เพราะเงินเฟ้อจะทำให้ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วงเวลาเดียวกัน ดังนั้นการลงทุนไม่ใช่การเพิ่มความรวย แต่คือการป้องกันตัว เพื่อให้เรามีเงินใช้ในวันที่ร่างกายไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม คำถามที่ 3 ทำไมการเริ่มเร็วถึงสำคัญกว่าการเริ่มเยอะ หลายคนรอให้พร้อมก่อนถึงจะลงทุน เช่น รอให้มีรายได้มาก หรือไม่มีหนี้แล้วค่อยเริ่ม แต่ความจริงคือ เวลาคือปัจจัยที่มีค่าที่สุดในโลกของการลงทุน หลักการดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest ที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก คือคำตอบ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณเริ่มลงทุนตอนอายุ 22 ปี เดือนละ 1,000 บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปี เมื่ออายุ 62 ปี คุณจะมีเงินประมาณ 1.5 ล้านบาท แต่ถ้าคุณรอไปเริ่มตอนอายุ 32 ปี คุณจะมีแค่ประมาณ 720,000 บาท ครึ่งเดียวเท่านั้น ทั้งที่ลงทุนจำนวนเท่ากัน เพราะสิ่งที่ต่างกันไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือเวลาที่ให้ดอกเบี้ยทบต้นได้ทำงาน คำตอบคือทำได้ครับ แต่ต้องวางฐานให้ถูกก่อน เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า 3 ชั้นความมั่นคงทางการเงิน 1. สร้างนิสัยออมก่อนใช้ ตั้งระบบให้เงินเข้าบัญชีออมทันที 5-10%ก่อนใช้จ่าย 2. มีเงินสำรองฉุกเฉิน เก็บไว้ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เพื่อกันเหตุไม่คาดฝัน เช่น รถเสีย เจ็บป่วยหรือตกงาน 3. ค่อยเริ่มลงทุนแบบ DCA Dollar Cost Averaging ลงทุนเท่ากันทุกเดือน เช่น เดือนละ 500 หรือ 1,000 บาท หลักการนี้มีการอ้างอิงจากริชาร์ด ทาเลอร์ เจ้าของรางวัลโนเบลเศรษฐศาสตร์ ที่พูดถึงแนวคิด Behavioral Economics ว่า มนุษย์จะทำสิ่งที่ง่ายและต่อเนื่องได้ดีกว่าสิ่งที่ยากแต่ให้ผลเร็ว ดังนั้นการเริ่มน้อยแต่ทำทุกเดือนจะสร้างผลลัพธ์ระยะยาวได้ดีกว่า การเริ่มใหญ่แต่หยุดกลางทาง เราไปปรับใช้ได้อย่างไร 1. เริ่มลงทุนตอนนี้ไม่ใช่ตอนพร้อม เพราะเวลาคือเพื่อนแท้ของนักลงทุน การรอแปลว่าเสียโอกาส 2. เลือกสิ่งที่เข้าใจไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี เริ่มจากกองทุนรวม หุ้นใหญ่ หุ้นโลก หรือกองทุน S&P 500 3. ใช้ระบบช่วยให้วินัยเกิดขึ้นเอง ตั้ง DCA อัตโนมัติ ทุกเดือนเงินจะถูกหักไปลงทุน โดยไม่ต้องคิด 4. มองการลงทุนเป็นการป้องกันตัว ไม่ใช่การเสี่ยงโชค เพราะเงินเฟ้อคือศัตรูเงียบ การลงทุนคือเกราะป้องกันระยะยาว สุดท้ายนี้ ในยุคที่เงินเฟ้อวิ่งเร็วกว่าความฝันของเรา การลงทุนไม่ใช่เรื่องของความกล้า แต่คือเรื่องของการอยู่รอด อย่ารอให้มีเงินเยอะถึงจะเริ่ม เพราะคนที่มั่งคั่งไม่ใช่คนที่เริ่มเมื่อรวย แต่คือคนที่เริ่มเมื่อยังไม่พร้อม แล้วทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ จำไว้ อย่ามองการลงทุนเป็นทางเลือก แต่มันคือทางรอดของชีวิตในโลกที่ทุกอย่างแพงขึ้นทุกวัน ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเอง เรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ